Addon นี้โคตรเก่งนะครับ ถ้าเกิดผมเอาเป้าตรงกลางเนี่ยครับ ชี้ไปที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามันคือตัวอะไร มันเลือดเท่าไหร่ และมาจาก addon อะไรครับ I look at ซึ่ง addon นี้ครับโคตรเจ๋งนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ addon อื่นได้ด้วยนะครับนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้นะครับการทำภารกิจเก็บ achievement ได้ด้วยนะครับ เริ่มโลกมานะครับเมื่อคุณมองไปยังบล็อกต่างๆ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็จะปลดชื่อบล็อกมาครับ อย่างนี้ผมมองไปที่ grass block หรือบล็อกหญ้านะครับ ก็จะบอกชื่อเป็น grass block มานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าผมมองบล็อกน้ำนะครับ หรือบล็อก water มันก็จะมีรูปถังน้ำอันนี้มานะครับ อ่า ซึ่งอันนี้หมายความว่าให้เราใช้ถังน้ำนะครับ เพื่อที่จะสามารถตักน้ำอันนี้ขึ้นมาได้อ่ะ ผมจะลองหยิบถังน้ำดูนะครับ แล้วจะเราก็สามารถตักน้ำได้อยู่ครับ ซึ่งผู้เล่นนะครับปกติก็อาจจะรู้นะครับ แต่บางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมไปมองสิ่งมีชีวิตหรือ entity นะครับ เช่นผมจะมองแกะนะครับนั่นคือชื่อว่า sheep นะครับ แล้วจะมีสัญลักษณ์โผล่มาเหนือไอคอนมานะครับ เช่นไอคอนฟางข้าวเนี่ยหมายความว่าสามารถใช้ฟางข้าวเนี่ยเพื่อเป็นอาหารให้แกะได้ แต่ประมาณว่าสามารถล่อแกะได้ประมาณนี้ครับและอย่างหนึ่งด้วยมันจะบอก เอช พี ของ entity หรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่เราไปมองนะครับ อ่า แล้วจะมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นอันนี้ลาจะมีสัญลักษณ์ของตัวซิดมาครับ หรือตัวคานที่เราสามารถเอาไปใส่ด็อกกี้แล้วก็ไปขี่ได้นะครับ และตอนนี้ยังมีความสามารถนะครับ ถ้าเราไปมองบล็อกอันนี้นะครับ มันก็แสดงชื่อบล็อกปกตินะครับ แต่ถ้าเรากดย่อ มันก็จะมีรายละเอียดอะไรต่างๆมานะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่แต่ละบล็อกนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นบล็อกไม้นะครับ เป็น oak log ซึ่งถ้าเรากดย่อนะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เช่นอันนี้เป็นแกนแนวตั้งแกน y และเราเนี้ยเป็นแกนแนวตั้งแกน x เช่นผมจะมองไปที่แครอทนะครับ แล้วผมกดย่อ ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างแครอทอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระยะการเติบโตนะครับ อันนี้เป็นระยะการเติบโตศูนย์ ก็จะมีต้นประมาณนี้ และนี่คือระยะการเติบโตเจ็ด อีกอย่างหนึ่งครับในอันนี้ถ้าเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเยอะอย่างเช่น iron golem ครับ เขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับ ถ้าเรามาใช้กับ redstone นะครับ เช่นนี้ผมจะมองมองไปที่ redstone ปกติ redstone dust ก็จะระยะช่องสัญญาณนี้เป็น สิบห้า จะอยู่ อันนี้จะอยู่ใกล้ตัวส่งสัญญาณมากที่สุดนะครับ แล้วก็ระยะสัญญาณก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นเรื่องปกตินะครับ บอกนะครับผมตอนนี้ก็สามารถทำการเช็คสัญญาณ redstone ที่ออกมาจากตัวแหล่งต้นกำเนิดได้นะครับ และอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ และตอนนี้สามารถใช้ร่วมกับ addon อื่นได้ด้วยนะครับ โดยที่ and scan chicken nugget อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมลองกดแกะ activate ไปเลยนะครับ อ่า ลองกดเข้าเกมมาดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับ ก็ตอนนี้ครับ ก็ถ้าเราลองเอาเป้าตรงกลางครับชี้มามองตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกตัวนี้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็จะมาบอกด้วยว่ามาจาก addon ไหนเลือดเท่าไหร่นะครับ